สวัสดีครับพี่ๆน้องๆที่เตรียมตัวสอบพัฒนาชุมชนท้องถิ่นทุกท่าน และที่ติดตามเพจภาคขอพัฒนาชุมชน ท้องถิ่นของพช.สายเหมียวนะครับ วันนี้ขออนุญาต นำทุกท่านเข้าสู่ เนื้อหาเกี่ยวกับการสร้างการมีส่วนร่วมในงานพัฒนาชุมชนนะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับนะเรามาดูข้อที่หนึ่งนะครับ การให้ข้อมูลข่าวสารนะครับ การสร้างการมีส่วนร่วมนะครับ การให้ข้อมูลข่าวสารถือเป็นการที่มีส่วนร่วมในระดับต่ำที่สุด เป็น ระดับที่มีความสำคัญที่สุด นะครับ เป็นหน่วยงานแรกของรัฐที่เปิดโอกาสให้ประชาชนเข้าสู่กระบวนการมีส่วนร่วมในเรื่องต่างๆ นะครับ วิธีการให้ข้อมูลข่าวสารในช่องทางต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเอกสาร สิ่งพิมพ์ สื่อโฆษณาประชาสัมพันธ์ รวมทั้งให้ข้อมูลข่าวสารผ่านทางเว็บไซต์เป็นต้นนะครับ ข้อที่สอง การรับฟังความคิดเห็น การรับฟังความคิดเห็นเนี่ยครับ เป็นกระบวนการที่เปิดโอกาสให้ประชาชนมีส่วนร่วม ในการให้ข้อมูลข่าวสารข้อ นะครับ ข้อเท็จจริงนะครับ เพื่อที่จะได้ประกอบการ ตัดสินใจ รับฟังความคิดเห็น สำรองความคิดจัดเวทีสาธารณะ หรือว่าให้ประชาชนแสดงไอ้รับฟังความเห็นจากประชาชนผ่าน นะครับ ผ่านทางเว็บไซต์ พวกนี้เป็นต้นนะครับ ข้อที่สาม ร่วมปฏิบัติงาน ปฏิบัติงานนะครับ ก็คือว่าการเปิดโอกาสให้ประชาชน มีส่วนร่วมในการปฏิบัติงาน หรือร่วมแสดง เสนอแนะ แนวทางที่นำไปสู่การตัดสินใจเพื่อสร้างความมั่นใจนะครับ ให้กับประชาชน เปิดโอกาสสร้างความมั่นใจ ร่วมเสนอแนวทาง เช่นการประชุมเชิงปฏิบัติการ การทำประชาพิจารณ์ อะไรพวกนี้เป็นต้น นะครับ ข้อที่สี่ ความร่วมมือนะครับ ความร่วมมือเป็นการให้กลุ่มประชาชนผู้แทนภาคสาธารณะมีส่วนร่วมโดยเป็นหุ้นส่วนกับภาครัฐในทุกขั้นตอนของการตัดสินใจ มีการดำเนินกิจกรรม ร่วมกันอย่างต่อเนื่อง เช่นคณะกรรมการที่มีฝ่ายประชาชนร่วมเป็นกรรมการนะครับ มี มีคำถามนะครับเนาะ มีคำถามสำหรับความร่วมมือ และการมีส่วนร่วมนี่ มี ถามว่า เหมือนเหมือนกันไหมนะครับ ที่จริงแล้วความร่วมมือนะครับ อาจจะหมายถึงว่าการช่วยกันความร่วมแรงร่วมใจนะครับ ถ้าพูดภาษาที่เราสามารถเข้าใจกันได้ความร่วมมือเนี่ยบางทีมีหน่วยงาน ต่างๆขอความร่วมมือมายังองค์กรของเรานะครับ ซึ่ง หน้าที่นี้เราอาจจะ มีความเต็มใจหรือไม่ก็ได้นะครับ แต่กระบวนการการมีส่วนร่วมเนี่ยครับ จะเป็นการที่ประชาชนเข้ามามีส่วนร่วมทุกขั้นตอนในการพัฒนาชุมชนเลยนะครับ ข้อที่ห้า การเสริมอำนาจแก่ประชาชนนะครับ ถือเป็น ขั้นที่มีบทบาทระดับสูงที่สุดนะครับ โดยให้ประชาชนเป็นผู้ตัดสินใจ เช่นลงประชามติ ประเด็นสาธารณะกองทุนหมู่บ้านให้ประชาชนตัดสินใจ ทั้งหมดนะครับ การมีส่วนร่วมนะครับ ถือเป็นส่วนที่มีความสำคัญยิ่งเพราะประชาชนเป็นผู้ได้รับผลประโยชน์ และโทษโดยตรงจากการบริหารงานของหน่วยงานภาครัฐ ความร่วมมือนะครับของประชาชนเริ่มตั้งแต่ร่วมคิด ร่วมตัดสินใจ ร่วมทำ ร่วมรับผิดชอบ ร่วมตรวจสอบ และ ร่วมรับผลประโยชน์ ถ้าประชาชนให้ความร่วมมือ ถือว่างานนั้นสำเร็จไปครึ่งหนึ่งแล้วครับ ดังนั้น การทำงานใดๆ ถ้าให้ประชาชนเข้ามามีส่วนร่วม จะทำให้งานนั้นสำเร็จตามวัตถุประสงค์และเป้าหมาย เนื่องจากประชาชนจะเกิดความภาคภูมิใจ ว่าตนเองนี่มีส่วนร่วมในกิจกรรม เป็นประโยชน์ต่อส่วนรวม นะครับ อ่ามี น้องๆ มีน้องคนหนึ่งนะครับ ได้ส่งคำถามของการสอบไอ้ครั้งที่แล้วอะไรนะ อ อ สพอะไรหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะครับ เกี่ยวกับการมีส่วนร่วม ว่าครับพี่เอดมิน การมีส่วนร่วมข้อใด อ่าเป็นข้อที่สำคัญที่สุดนะครับ ความจริงร่วมคิดตัดสินใจรับผิดชอบตรวจสอบรับผลประโยชน์อะไรพวกนี้ก็สำคัญเหมือนกันหมด แต่ สำคัญที่สุดนะครับ เรามาพิจารณาดูว่าคิดตัดสินใจทำรับผิดชอบตรวจสอบรับผลประโยชน์นี่ตัดสองข้อเลยตรวจสอบรับผลประโยชน์น่าจะน่าจะอ่อนกว่ากว่าเพื่อนละ ร่วมคิดนะครับ ใครก็สสามารถที่จะเสนอความคิดได้ นะครับเนาะ ในการมีส่วนร่วม ร่วมตัดสินใจใช่ครับ นายกจะเอาสะพาน นายขอจะเอาประปาหมู่บ้าน นายงอจะเอาถนนนะครับ ก็ ตัดสินใจโดยทำประชามติกัน กันกันไปนะครับ แต่กระบวนการที่ มีส่วนร่วมร่วมได้รับผิดชอบในการกระทำนะครับ ถือ ว่ามีน้ำหนักสูงที่สุดนะครับ ว่าประชาชนนี่เกิดความอะไรครับ เกิดความภาคภูมิใจนะครับ ว่าตนเองเนี่ยได้มีส่วนร่วมทุก กระบวนการนะครับ เมื่อพิจารณาแล้วนะครับ คิดตัดสินใจ ทำรับผิดชอบข้อนี้น่าจะ น่าจะฟันที่ทำหรือรับผิดชอบเนี่ยโดยร่วมปฏิบัติเนี่ยครับ เรามาดู เกี่ยวกับ คำถามนะครับคำถาม ข้อแรกนะครับเนาะการสร้างการมีส่วนร่วมขั้นตอนใดถือว่าเป็นขั้นที่มีบทบาทระดับสูงที่สุดนะครับกอไก่การรับฟังความคิดเห็นขอไข่ ความร่วมมือของประชาชนคอควายการให้ข้อมูลข่าวสารงองู การเสริมอำนาจแก่ประชาชน ข้อที่ห้าเมื่อกี้นะครับติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอก อ่าเฉลยไว้ให้แล้วนะครับเนาะการเสริมอำนาจแก่ประชาชนนะครับเป็นขั้นที่มีบทบาทสูงที่สุดนี่ ขั้นที่มีบทบาทสูงที่สุดตรงนี้นะครับ ข้อต่อไปนะครับอ่าข้อนี้อยู่ที่หน้าหนึ่งร้อยยี่สิบห้าของเล่มนักพัฒน์นะครับเนาะเป็นข้อที่แปด มาดูข้อต่อไปนะครับข้อที่ห้าสิบสามนะครับหน้าที่หนึ่งร้อยสามสิบห้า นะครับเล่ม นี่ไม่ไม่ไม่แน่ใจว่าเล่มนักพัฒน์ เล่มจพงจะเหมือนกันไหมนะครับ ข้อที่ห้าสิบสาม กระบวนการที่ประชาชนได้เข้าร่วมกันในการพัฒนาทุกขั้นตอนเป็นหลักการพัฒนาชุมชนในเรื่องใดข้อใดกล่าวถูกต้องกอไก่การมีส่วนร่วมของประชาชนขอไข่การทำงานร่วมกันเป็นกลุ่มคอควายนะครับ ความสามัคคีของหมู่คณะงองูการชักจูงให้ประชาชนเข้ามามีส่วนร่วมในการพัฒนาติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกเมื่อกี้เราพูดกันไปการมีส่วนร่วมของประชาชนทุกขั้นตอนนะครับ มีอะไรบ้างนะมาทวนอีกครั้งหนึ่งคิดตัดสินใจทำรับผิดชอบตรวจสอบรับผลประโยชน์พวกนี้ประชาชนเกิดความภาคภูมิใจนะครับมาดูข้อที่สิบนะครับข้อที่สิบหน้าที่หนึ่งร้อย ยี่สิบหกนะครับข้อใดไม่เป็นการมีส่วนร่วมในการพัฒนาชุมชนที่แท้จริงกอไก่ส่วนร่วมในการคิดตัดสินใจนะครับคิดตัดสินใจนี่พ่วงพ่วงกันเลยนะครับขอไข่ ส่วนร่วมในการวางแผนและปฏิบัติงานข้อนี้จัดอยู่ในนะครับทำ ทำและก็ร่วมร่วมรับผิดชอบนะครับร่วมปฏิบัตินะครับขอควายร่วม ในความรู้สึกว่าเป็นเจ้าของใช่ครับเมื่อกี้เราพูดกันว่าประชาชนมีความภาคภูมิใจที่ ที่ได้มี ส่วนร่วมทั้งการคิดตัดสินใจ รับผิดชอบในการกระทำรับผลประโยชน์นะครับข้อนี้จึงตอบไม่มีข้อใดถูกเพราะทุกข้อนะครับทุกข้อเป็นการมีส่วนร่วมในงานพัฒนาชุมชนอย่างแท้จริงนะครับสำหรับวันนี้นะครับ หวังว่า คลิปนี้จะเป็นประโยชน์ต่อว่าที่พชที่จะไปสอบในงานพัฒนาชุมชนท้องถิ่นที่จะถึงนี้นะครับเดี๋ยวถ้ามีโอกาสจะได้มาลงข้อมูลข่าวสารให้กับพี่ๆน้องๆนะครับเพราะช่วงนี้ก็ติดภารกิจหลายอย่างแต่ก็จะพยายามนะครับสำหรับวันนี้ก็ ต้องฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ